ส่งความห่วงใยถึงเธอทุกวินาทีจวบจนวันนี้นะและตลอดไปในวันทุกวันของเธอ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรทุกๆคน วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนในช่องทางนี้นี่เป็นครั้งแรกนะครับลองแลกก่อนว่าช่องทางสื่อสารตรงนี้จะผันพื้มั่งก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยมาแลกกันกันว่าช่องทางสื่อสารตรงนี้ผันพื้มั่งนะครับ ตอนนี้หลายๆคนไม่บายใจ เรื่องโรคโควิด สิบเก้า หลายๆคนกลัวกันมาว่าหลายๆอย่างตอนนี้นะครับอยากก็อยากจะให้พี่น้องชาวชุมพรทุกๆคนตั้งหลักคิดกันฮิตหนึ่งก้อน ว่าโควิดนี่เรากลัวอะไร จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดสรุปประเด็นจริงๆเนี่ยเรื่องโควิดเนี่ยเรากลัวอยู่สองอย่าง อันแรกก็คือกลัวที่ป่วยเป็นโรคโควิด นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าป่วยแล้วกลัวพนูพันนีนะครับก็ที่รักษาพอไม่พอแค่โนเห็นเขาตายกันมั่งแค่นี้ไม่ตายแค่นี้ตายกันมั่งกลัวกลัวแค่ถ้าป่วยแล้วกลัว อันที่สองคือกลัวว่าถ้ามันระบาด เป็นติดต่อกันในคนหมู่หมาขึ้นมาเนี่ยการระบาดมันก็ส่งผลไปทางสังคมทางเศรษฐกิจอื่นๆตามมาซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นโจทย์สองอย่างที่เรากลัวกันคือกลัวป่วยกับกลัวการระบาด ตรงนี้ครับก็อยากคุยกับพวกเราทุกคนนิดนึงเอาเรื่องแรกก่อนแค่เรากลัวกันคือการการป่วยเป็นโรคโควิด โรคโควิดเนี่ยมันเพิ่งมีโรคเป็นโรคไหมนะครับเพิ่งเกิดขึ้นในโลกนี้นะครับทำให้พี่น้อง ประชาชนทางโลกเนี่ยป่วยกันเยอะนะครับเป็นโรคเรียกว่าโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นมา การเกิดขึ้นของโรคใหม่เนี่ยแต่ถ้าเรามาตั้งหลักดีๆลองเปรียบเทียบกันแล้วนะ อันแรกคือโรคอีโบลาถ้าคนเคยได้ยินคำว่าโรคอีโบลา อีโบลาเนี่ยมีอัตราการตายถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรคเมอร์สโควีหรือว่าไข้หวัดอูฐที่เขาเรียกกันอัตราการตายอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โรคซาร์สที่หลายๆคนรู้จักนะครับตอนนั้น มีอัตราการตายอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโรคโควิดเนี่ยอัตราการตายตอนนี้นะครับที่เราตรวจพบนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ไม่มาถ้าเปรียบเทียบกับโรคซาร์โรคเมอร์สโควีหรือโรคอีโบลาแต่ถ้าเทียบกับไข้หวัด เคยเป็นมาก่อนหน้านี้เหมือนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลแค่เกิดขึ้นปกติเนี่ยซึ่งมีอัตราการตายแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยโรคโควิดมีอัตราการตายสูงกว่านะครับ และอีกสำคัญที่อยากจะให้พูดถึงเรื่องของการป่วยนี่นะครับก็คือว่า ในคนที่ป่วยโรคโควิดทั้งหมดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอาการเล็กน้อย นะครับรักษาง่ายๆก็ให้นะครับนี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะต้องรักษาแค่ว่าสูงขึ้นมานะครับอาจจะต้องมีน้ำเกลืออาจจะต้องมียาบางยาในการรักษานะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีอาการปอดบวมรุนแรงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรักษาในโรงพยาบาลต้องใช้ท่อช่วยหายใจนะครับสุดท้ายอัตราตายอัตราการตายอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ ตอนนี้นะครับนี่คือลักษณะโดยรวมทั่วไปนะครับของโรคโควิดถ้าเรากลัวเรื่องป่วยและที่สำคัญตรงนี้ในจังหวัดชุมพรของเราตอนนี้นะครับเนื่องจากเรายังไม่พบผู้ป่วยดังนั้นเราก็ได้ใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้ข้อจังหวัดอื่นแค่เข้าป่วยมาก่อนนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมข้อบุคลากรทุกโรงพยาบาลตอนนี้มีการซ้อมหมดแล้วในการรักษาผู้ป่วยยืนยันนะครับการรักษาผู้ป่วยในจังหวัดชุมพรถ้าเกิดป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า การรักษาของเราจะมีมาตรฐานเดียวกันกับสถาบันบำราศนราดูรมีมาตรฐานเดียวกับโรงเรียนแพทย์ทุกอื่นทุกแห่งในประเทศไทยเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับในการรักษาพยาบาลเรามีทีมหมอทีมพยาบาลที่ผ่านการอบรมและฝึกอยู่แล้วยาเวชภัณฑ์ทั้งหลายในการรักษาเราพร้อมนะครับในการรักษาเรื่องป่วยถ้าเกิดเราป่วย ประเด็นนี้อยากจะให้รู้สึกคลายขึ้นมั่งในเรื่องการป่วยถ้าป่วยเราต้องพนูพนี ป่วยแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องรักษาแค่ว่าแรงขึ้นมาสักนิดนึงก็มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้นี่ก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรื่องที่ประชาชนเขากลัวอยู่เรื่องการป่วย อีเรื่องหนึ่งที่เขากลัวกันคือการระบาด การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็คือมีการเป็นจากคนนี้ไปติดคนนู้นคนนั้นคนนี้เป็นกันมาเป็นกันทางจังหวัดเป็นกันเต็มไปหมดก็ว่ากันพนันนะครับนี่คือการระบาด ในการระบาดตรงนี้เนี่ยอยากจะอธิบายให้ฟังนิดนึงก็คือว่าเรื่องของระบาดวิทยาเนี่ยมันมีสิ่งที่เกี่ยวข้องอยู่สามอย่างตั้งหลักดีๆนะครับเรื่องของการระบาดเนี่ยมันมีสิ่งเกี่ยวข้องอยู่สามอย่างอันแรกก็คือคน นะครับอันที่สองก็คือพาหะของโรคในโรคโควิดก็คือน้ำลายน้ำมูละอองฝอยออกจากการหายใจ นี่คือพาหะที่จะนำเชื้อออกไป อันที่สามก็คือสิ่งแวดล้อม สามอย่างนี้คือวงจรของการระบาดถ้าเราตัดวงจรนี้ได้การระบาดจะไม่มีนะครับมาแลทีละอย่างนะครับอันแรกคือเรื่องคน เรื่องคนเนี่ยหลักการคือแคบห้าให้พบ นะครับตอนนี้ในจังหวัดชุมพรเราพยายามเฝ้าระวังคนที่เสี่ยงนะครับคือคนที่ยังไม่ป่วยที่แต่มีความเสี่ยงแค่ที่ป่วยเป็นโรคโควิดเช่นนะครับเช่นมาจากประเทศที่เขามีการระบาดประเทศเคสติดต่อติดโรคติดต่ออันตรายไปทำงานกับนักท่องเที่ยวต่างชาติมามา ไปสัมผัสไปอยู่ใกล้ชิดนะครับกับคนเคยป่วยมาก่อนหลายๆอย่างนี้นะครับเรามีการเฝ้าระวังคนนี้อยู่ในชุมพรเราเฝ้าระวังอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าคน ในหนึ่งร้อยเก้าคนเนี่ยแปดสิบสามคนเนี่ยผ่อนสิบสี่วันแล้วเขาไม่พื้แล้วเขาไม่พื้แล้วนะครับในการเฝ้าระวังตรงนี้เนี่ยมีหลายคนว่าแล้วเฝ้าระวังกันได้ครบไหมมีหมดครับคนแค่มาจากสนามมวยมาจากประเทศมาเลเซีย มาจาก เทอื่นๆทั้งหลายเรามีข้อมูลที่เฝ้าตรงนี้อยู่และที่สำคัญและที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้นะครับเราจะมีระบบที่พยายามห้าคนเหล่านี้ให้หมาหาหมาขึ้นเพอให้มาห้าให้หมาเพราะถ้าเราพอป๊อปเราจะไปบอกให้เขากักตัวอยู่เขบานก่อนทางทางที่เขาไม่ป่วยนี่แหละนะครับนี่คือการเฝ้าระวังที่คิดว่าเราทำมาได้อย่างดีในจังหวัดชุมพรนะครับหลังจากนั้นถ้าคนเหล่านี้ป่วยขึ้นมานะครับป่วยขึ้นมาปุ๊บถ้าเกิดป่วยขึ้นมาปุ๊บเรา ภาษาเวลาหมอพูดเนี่ยมันฟังยาฮิตหนึ่งเขาเรียกว่าผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรค ผมนึกถึงชาวบ้านพอฟังแล้วมันไอ้ไรเนี่ยนั่นก็คือว่าผู้ป่วยที่สงสัยจะเป็นโรคโควิด นะครับก็คือเขาป่วยแล้วและมีประวัติเสี่ยงด้วยนี่คือสงสัยจะเป็นโรคโควิดแล้วในจังหวัดชุมพรตอนนี้เรามีสิบห้าคนนะครับ ตอนนี้สิบห้าคนในสิบห้าคนนี้ก็ลือกันเป็นแถวหมดว่าคนนั้นป่วยคนนี้ป่วยจริงๆอยากอยากจะบอกตรงนี้ว่าในสิบห้าคนนั้นตอนนี้เนี่ยคนที่เราเรากลัวจะเป็นเนี่ยเราเสี่ยงเนี่ยเอเสี่ยงจะเป็นเนี่ยตรวจหมดแล้วทั้งสิบห้าคนนะครับไม่พบสักคนหนึ่ง นะครับณตอนนี้ยืนยันนะครับในเรื่องคนนะครับของจังหวัดชุมพรยังไม่มีใครป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้านะครับตรงนี้ยืนยันตรงนี้ณวันนี้นะครับ นี่คือปัจจัยข้อเรื่องคนอันที่สองก็คือปัจจัยเรื่องผาห้าผาห้าทีวาเนี่ยวะนะครับเทว่ามีน้ำหมูน้ำลาย ละอองฝอยจากการทางเดินหายใจ ไอ้นี่แหละครับที่เขาว่าให้เราใส่แมสไอ้นี่ครับที่เขาว่าให้เราล้างมือนะครับเพื่อจะตัดวงจรตรงนี้นะครับเรื่องผาห้าไม่ให้แผลกระจายไปยังคนอื่นไม่ให้แผลกระจายไปยังสิ่งแวดล้อมนะครับตรงนี้ถ้าเราตัดตรงนี้ได้ให้ใส่แมสคนที่ป่วยใส่แมสคนที่ไม่ป่วยเข้าไปทีคนมาหมาก็ใส่แมสล้างมือประจำล้างมือเรื่อยๆล้างมือบ่อยๆนะครับผาห้าแค่ออกมาจากน้ำหมูน้ำลายที่ติดมือเรามันจะหมดไปมันจะหายไปตัดวงจรพาหะตรงนี้ได้นะครับมันก็จะไม่เกิดการระบาดใส่แมสล้างมือจะตัดวงจรของพาหะได้ อันสุดท้ายก็คือสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมสถานที่อุปกรณ์ต่างๆตรงนี้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับที่ได้เปิดเกมด้วยการ Big Cleaning Day Big Cleaning Day อยากจะให้ทุกแห่งทำทำเพื่อที่จะเป็นวันแรกที่เราจะกวาดล้างสถานที่ของเราที่มีโอกาสจะมักม่มข้อเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นในที่ต่างๆที่เรานึกไม่ถึงแต่มีที่มักม่มข้อเชื้อโรคกวาดตรงนี้ให้หมดใน Big Cleaning Day แล้วหลังจากนั้นที่สำคัญคือหลังจากนั้นครับคือต้องทำความสะอาดสถานที่และสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราใกล้ตัวคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยวันละสองครั้งด้วยยาฆ่าเชื้อโรคต้องทำทุกวันนะครับตรงนี้นะครับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าผ่าห้าเมื่อกี้อาจจะกระเด็นมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมของเราได้ถ้าเรากระทากระเด็นมาแล้วเราทำความสะอาดเชื้อโรคมันก็ไม่มีไม่สามารถแผ่ไปยังคนอื่นได้นี่คือที่มีการรณรงค์นะครับในให้สถานประกอบการทั้งหลายเทแก่คนอยู่มาหมาได้จัดการทำความสะอาดของตัวเองนะครับสิ่งแวดล้อมอันที่สองก็คือในเรื่องของการสิ่งแวดล้อมทางสังคมชุมชนคือการแค่มีคนร่วมกันมาหมาอันนี้คือเป็นสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการระบาดข้อรู้นะครับก็คือถ้าคนอยู่มาหมาปุ๊บ หายใจใส่กันอยู่แค่แค่ไอจาม แผลกระจายไปถึงนะครับหรือว่ามือไม่ได้ล้างจับมือจับไรกันเดินแถไรกันตรงนี้ก็จะมีวิธีการลดความเสี่ยงนะครับตอนนี้ก็คือการรวมคนกันเทมามาในเทหน้าแน่นก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับเราก็ไม่ควรเข้าเป็นเทคุณมามานะครับ สามอย่างคนพาหานำโรคสิ่งแวดล้อมสามอย่างนี้ถ้าคนที่เกิดโรคอยู่เราสามารถพบเขาก่อนและก็ให้เขากักตัวอยู่ไม่แผลไปไหนนะครับรักษาเขาให้ให้เขาก็จะก็จะจะตัดวงจรตรงคนได้แต่ถ้าคน แผลกระจายมาทางไอ มีไอมีจามเป็นพาหะเป็นละอองฝอยออกมาถ้าเราล้างมือเราใส่แมสก็ตัดวงจรเชื้อตรงนี้ได้ถ้าเกิดไอจามแล้วหลุดออกมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่ในที่ที่คนเข้าไปใช้บริการมาหมามีการทำความสะอาดตรงนี้เชื้อโรคก็ตายแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับคนพาหะสิ่งแวดล้อมนี่คือหลักการของระบาดวิทยาที่จะมีมาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคโควิดของพวกเรา ตอนนี้ยืนยันนะครับ พี่น้องสาสุขขอผมพี่น้องสาสุขขอพวกเราทุกคนตอนนี้ทำงานกันอย่างหนักในการเข้าไปเฝ้าระวังในการเตรียมการทุกทางย่างทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับคือความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกๆคน ผมจะใช้คำนี้ตลอดนะครับพูดกับทุกคนนะครับสู้กับโควิดต้องสู้ด้วยความรู้ต้องสู้ด้วยสติ นะครับต้องใช้ซองย่างนะครับใช้ความรู้และก็สติตั้งหลักดีๆนะครับในการที่จะสู้กับโควิดได้ ในนามของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร ผมมีความเชื่อมั่นนะครับในพลังความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรทุกๆคนที่จะร่วมมือกันตรงนี้ได้นะครับก็คิดว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นการพูดเบื้องต้น ในการเปิดประเด็นนะครับในการสื่อสารนะครับให้เห็นภาพใหญ่ภาพกว้างก่อนแล้ววันหลังๆผมจะทยอยออกมาพบกับพี่น้องประชาชนเรื่อยๆนะครับลงรายละเอียดแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับเพื่อจะให้เกิดความมั่นใจว่าในจังหวัดชุมพรเราทุกคนช่วยกันจริงๆในการป้องกันโรคโควิดครับ
อยากให้เธอเข้าใจไม่ได้อยากจะเซ้าซี้ ต้องมาเตือนวันนี้มันก็มีเหตุผล
ช่วงนี้มีไวรัสระบาดทุกแห่งหน